สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ว่าชีวิตของคนเรานี้แหละ ทุกคนต่างมาจาก ที่เดียวกันคือมาจากบ้านเดียวกัน จากพ่อแม่ ซึ่งครอบครัวเหมือนกันทุกคน แต่เรามีความคิดเรามีความต้องการไหมครับว่าชีวิตคนเราแต่ละวันเนี่ยปรารถนาอะไรบ้าง เรามีสิ่งที่จะนำมาทำให้ชีวิตมีกระฉับกระเฉงไหมครับเหมือนกับดอกไม้สดๆนะครับ ที่เราเห็นดอกกล้วยไม้ครับ เรามีแผนการในอนาคตไหมครับว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงจากนี้ไป 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปี 8 ปี 10 ปี 20 ปี แล้วก็ 30 ปี ถ้าเรามีความคิดอย่างนี้นั่นแหละครับคือโอกาสทางธุรกิจของยุคใหม่ที่คนกำลัง มองกันไปทุกๆคนนะครับ เราจะไม่ย้อนไปหาอดีต เพราะว่าอดีตเป็นเรื่องของบทเรียน มันไร้สาระที่เราจะมาคิดในเรื่องอดีต นั่นคือบทเรียน แห่งความสำเร็จที่เราใช้ในชีวิตมาตลอดครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะทำงานอะไรสักอย่าง อยากจะเปิดออฟฟิศส่วนตัวเพื่อรองรับ การเติบโตนะครับของโลกยุคใหม่นะครับ เรามีความพร้อมไหมว่าที่เราจะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เช่นเรามีออฟฟิศใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ออฟฟิศใหญ่ๆไว้บริการลูกค้า แล้วก็ลูกค้าเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องผ่านเคาน์เตอร์นะครับ ผ่านเคาน์เตอร์ที่ จะต้อนรับลูกค้า นะ แล้วก็ผ่าน อะไรต่างๆเยอะแยะเลยครับ แล้วก็มีที่นั่งที่จะรองรับลูกค้าไหม เรามีมุมที่เขาเรียกว่าลูกค้าสัมพันธ์หรือเปล่า ครับ มุมที่เรียกว่าลูกค้าสัมพันธ์นะครับ ที่จะคอย เป็น VIP กับลูกค้าสัมพันธ์ หรือว่าเรียกว่าห้องลูกค้าสัมพันธ์นะครับ ห้องลูกค้าสัมพันธ์อย่างนี้ครับ เรามีไหมห้องลูกค้าสัมพันธ์ เรามีมุมอินเทอร์เน็ตให้เขาไหมครับ วันนี้ครับ ถ้ามาที่ทำงานของเราแล้วเรามีไหม ถ้าที่บ้านเรามีหรือเปล่าวันนี้ มุมอินเทอร์เน็ตนะครับ มุมอินเทอร์เน็ต เรามีบรรยากาศดีๆไหมครับว่าที่จะให้คนมาเห็นบรรยากาศโล่งและโปร่งสบายในการเข้ามาต่างๆนะครับ มาติดต่อกับพวกเรา เรามี การบริการ ห้องส่วนตัวอีกต่างหากที่จะเป็นอินเทอร์เน็ตได้ไหมนะคนเราก็ต้องมาใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมาช่วงรองานหรือต่างๆมาใช้อินเทอร์เน็ต เรามีส่วนบริการลูกค้าที่จะเป็น ห้องน้ำพอไหม ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงครับ เรามีความพร้อมไหม ห้องน้ำชายหญิงนะครับ เรามีมุมบริการตัวเองที่ฟรีสำหรับลูกค้าไหม ลูกค้ากินฟรีนะครับมาตรงนี้แล้วก็ มุมที่พักผ่อนผ่อนคลายอิริยาบถตามสะดวกสบายเรามีหรือไม่สิ่งเหล่านี้ครับที่เราจำเป็นจะต้องศึกษากันแล้วก็นำมาใช้ในโลกยุคปัจจุบันเพื่อในการทำการแข่งขันกันทางเชิงธุรกิจนะครับจะเป็นส่วนตัวเล็กๆน้อยๆหรือว่าจะเป็นองค์กรของท่าน หากท่านทำงานอยู่ ถ้าท่านมีจินตนาการเหล่านี้หรือไม่ จินตนาการเหล่านี้ลูกค้ามาแล้วสามารถ มีน้ำกินฟรีไหมครับ ซื้อน้ำส้มมาจากท้องตลาดนะครับบิ๊กซีแมคโครโลตัสเนี่ยใส่ ให้เขาบริการแล้วมากินด้วยตัวเองนะครับตรงนี้ เรามีพวกนี้หรือเปล่าในสิ่งปัจจุบันเหล่านี้เรามีที่จะโชว์สินค้าของเราไหมว่ามีแบรนด์ของเรามีอะไรบ้าง เรามีมุมเล็กๆน้อยๆที่ให้ลูกค้าเขาพักผ่อนไหมครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนทุกคนในยุคนี้ที่กำลัง เข้ามาทำธุรกิจหรือว่ามีความคิดที่จะเป็นนักธุรกิจที่ มีความมั่นคงแล้วก็มีความชาญฉลาดนะครับในการ ทำธุรกิจนะครับสิ่ง อำนวยความสะดวกเนี่ยเป็นตัวเครื่องดึงดูดใจหรือว่า เล้าโลมประโคม ดึงดูดมานะครับเราก็ต้องยอมทุ่มเทสิ่งเหล่านี้ครับ อันนี้เราก็ พยายามที่จะ สื่อสารสิ่งเหล่านี้ให้กับ ทุกท่านนะครับว่าเรา จะต้องทำกันยังไงในโลกปัจจุบันนี้ ท่าน ครับเรามาคิดกันและก็วางแผนกันนะครับเราไปด้วยกันหรือว่า ตั้งใจทำด้วยกันขอให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดในจินตนาการ ที่เรา ทุกคน ปรารถนาและก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันท่านอยู่ที่ ทำงานของท่านก็จัดให้เป็นอย่างนี้ได้ โดยมีจินตนาการ ที่ว่า ใน แต่ละวันแต่ละวันให้คนเข้ามาแล้วมีความ พอใจและความสุขในสิ่งเหล่านั้น นะครับ เทคนิคเคล็ดลับนะครับในการจัดหรือดึงดูดลูกค้าหรือว่าทำฮวงจุ้ยให้กับตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากที่ติดตามนะครับขอให้ท่านโชคดีครับ